สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมาทาแผลของชะเอมนะยายถ่ายด้วยกล้องนะลูกมันไม่ชัดเนี่ยจะเป็นแผลแบบนี้แผลคันเขาจะคันแบบเนี้ย คันเป็นจุดๆดำๆขาวๆแบบเนี้ยเป็นเม็ดด้วยเป็นหนองด้วย แต่ยายก็ใช้มือของยายเลย เนี่ยทา ตรงที่ชะเอมคันนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกสองอีก ยายจะทาก่อนอาบน้ำเพราะว่ามันเป็นน้ำมันไง นี่ยายเพิ่งเห็นเมื่อวานยายก็เลยเอา มาทาให้ดูเนี่ยสมุนไพรตัวนี้นะยายใช้อยู่ประจำเนี่ยยายใช้อยู่เนี่ยยายใช้อยู่ ที่ยายเล่าให้ฟังอ่ะแล้วมีคนทักยายมาว่า อุตส่าห์ฟังจนจบเลยยายไม่เห็นบอกเลย ว่าสมุนไพรยายทำด้วยอะไรทีนี้ยายจะมาทาให้ดูแล้วเดี๋ยวยายจะมาเล่าให้ฟัง เขาไม่ได้เป็นเยอะนะเขาจะเป็นจุดสองจุด แต่ยายก็จะทาแล้วเดี๋ยวยายจะอาบน้ำตอนบ่ายคือทาไว้แล้วเพราะมันเป็นน้ำมันไง เราเคี่ยวด้วยน้ำมันเหมือนกับเราต้มน้ำมันไพลอ่ะ ประมาณนี้เลย ยายจะทา ที่เขาเป็นนี่ก็เป็นแค่จุดเดียว ยายใช้ยาพวกยาหลวงมานานแล้วนะแต่มันคือมันไม่หายอ่ะ ยายก็เลยมาใช้ยาสมุนไพร ที่แม่เคยทำอ่ะ อะไรแล้วขนชะเอมนี่จะร่วงมา จะร่วง เพราะว่าเขาลูกอ่อนด้วยเขาร่วงแล้วร่วงจนบางเลยนะดูขนหางเขาบางมากดูหางไม่มีเลยเห็นไหมหางไม่มีขนเลยแหละแต่ตอนนี้มันขึ้นเต็มแล้ว มันขึ้นเต็มแล้ว ยายก็ใช้ยาสมุนไพรตัวเนี้ย พอยายทาที่แผลแล้วใช่ไหมยายก็ทาทั้งตัว จับเลิกขนแบบนี้เลยก็ทาเพราะเดี๋ยวเราก็อาบน้ำแล้วไง ยายมันไม่มีแผลหรอกแต่ยายทาไว้เพื่อให้ขนเขาขึ้นเร็วไง เพื่อให้ขนเขาขึ้นเร็วๆนี่คือใช้จริงแล้วเดี๋ยวยายจะมาอัปเดตแผลที่ก้นให้ดู ว่ามันหายจริงไหม ยายทำใช้ประจำติดบ้านเลยเพราะยายมีหมาหลายตัว มีไม่กี่อย่างนะลูก มีกระเทียมกระเทียมมันฆ่าเชื้อราอยู่แล้วใช่ไหมกระเทียมนี่เรารู้สรรพคุณอยู่แล้วมันฆ่าเชื้อรา มันฆ่าเชื้อรา แล้วก็ขิง ขิงเนี่ยมันจะทำให้ขนขึ้นเร็วขนงอกเร็วคนก็ยังใช้น้ำมันขิงเลย ใช่ไหมขิง ช่วยกระตุ้นให้ขนมันขึ้นเร็วๆแล้วก็ขมิ้น ขมิ้นก็เป็นตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งเพราะเราไม่รู้มันติดโรคอะไรมาใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมขนร่วงเห็นไหม ขนร่วง แล้วก็ขาก็ฆ่าเชื้อราอยู่แล้วนะ แล้วก็น้ำมันอ่ะทำให้ผิวมันไม่แห้งขนมันก็สวยขนมันก็เป็นมัน เราพยายามทาทั้งตัวนะ ทาทั้งตัว ทาแบบเนี้ยทาทั้งตัวเลย แล้วเดี๋ยวสักชั่วโมงค่อยอาบน้ำ ถ้าคุณจะใช้น้ำก็ได้ต้มแต่คุณต้องแช่ ตู้เย็นไว้เพราะมันบูดเพราะเราไม่มียากันบูดใช่ไหม ทาทั้งตัวเลยสักชั่วโมงแล้วคุณค่อยอาบน้ำ คุณค่อยอาบน้ำ แล้วนะขิงเห็นไหมขนหางเห็นไหมขนหาง ร่วงจนบางเลยแต่เดี๋ยวจะขึ้นเต็มนี่กำลังขึ้นไหมกำลังขึ้นเห็นไหมร่วงเป็นกระจุกเลย แต่ชะเอมที่ขนร่วงแบบนี้เพราะว่าเขาคลอดใหม่หมาคลอดใหม่ก็เหมือนคนนะ พอสัก 2-3 เดือนเขาก็จะขนร่วง แล้วเรามาบำรุงขนเขาด้วยนี่แหละ ยาที่ยายทำเนี่ยใช้ประจำบ้านเลยใช้จริง แก้คันแก้แผล รอบดวงตาอะไรพวกเนี้ยเวลามีน้ำตาใช่ไหมมันก็จะ คันหรือเป็นเชื้อราอะไรพวกเนี้ย เราก็ใช้ได้ ตามอุ้มเท้าอะไรก็ทาได้หมดเพราะเดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วไง ลืมนะมีขมิ้น มีกระเทียมมีข่า เราเอาไปต้มกับน้ำมันเหมือนกับเราต้มน้ำมันเหมือนกับเราต้มน้ำมันไพลอ่ะ ถ้าใครจะใช้น้ำก็ได้ใช้น้ำต้มสมุนไพรพวกนี้ต้มจนว่าเครื่องยาออกใช้ไฟอ่อนๆต้มเราเคี่ยวในน้ำมันเราก็ใช้ไฟอ่อนๆต้ม ต้มไปเรื่อยๆจนว่าเครื่องยาออกอ่ะ แล้วเราก็ตั้งไว้ให้เย็นแล้วก็แช่ตู้เย็นยายก็แช่ตู้เย็นเหมือนกันเพราะยายไม่มียากันบูดไง ยายก็แช่ตู้เย็นก็ชโลมแบบเนี้ย ชโลมแบบเนี้ยเนี่ยขนใหม่ขึ้นเห็นไหมแน่นเลยเพราะว่านางคลอดใหม่ไงนางคลอดใช่ไหม แล้วผมนางจะร่วงเป็นปกติ อยู่แล้วเนี่ยขนขึ้นแน่นปักเลยนะแน่นแน่นมากเลย แล้วขนเก่าก็ที่หลุดไปก็หลุดไปเพราะว่านางคลอดใหม่นางก็หลุดไป ขนนางก็จะหลุดไป ถ้าเป็นแผลถ้าเป็นดำๆคันๆ ของยายนี่มันจะเป็นเม็ดใสๆอยู่ใต้ผิวประมาณเนี้ยแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเยอะนะ นานๆจะขึ้นสักทีหรือไม่ก็เป็นกระจุกเป็นน้ำหนองอะไรประมาณเนี้ยแล้วยายก็จะทายาเนี่ยที่ยายทำนี่แหละ ที่ยายทำนี่แหละ ไม่มีขายนะยายทำไว้ใช้เองแล้วมันก็ได้ผลเดี๋ยวเรามาดูแผลของชะเอมนะ ว่ามันจะหายเหมือนที่ยายว่าไหม แล้วขนมันแน่นขึ้นแน่นมากเลยขึ้นแน่นเพราะขิงเนี่ยมันจะช่วยเรื่องขนไง เรื่องขนให้ขนงอกเร็วให้รากผมแข็งให้รากขนแข็งแรงน้ำมันก็ช่วยให้ผิวไม่แห้ง แล้วเวลาสัตว์มันเลียมายายทาเนี่ยมันจะเลียมันกินได้หมดอ่ะกระเทียม ขิงข่า น้ำมันขมิ้นแค่นี้เองอ่ะมีแค่นี้เอาไปต้มกับน้ำมันหรือจะใช้น้ำต้มก็ได้มันจะได้ไม่นั่นไงแต่ว่าการติดอ่ะ เวลาเราทาแล้วการติดอ่ะเห็นไหมผิวเขาเลี่ยมเลยไม่มีเลย ไม่มีเม็ดไม่มีอะไรเลย ไม่มีเม็ดไม่มีความคันเลยถ้าเขาขึ้นมาตรงไหนยายก็จะทาตรงนั้น อันนี้ชะเอมมันขนร่วงเพราะว่ามันคลอดใหม่ยายต้องการบำรุงขน และก็รักษาผิวหนังด้วยผิวไม่แห้งด้วยนะทาน้ำมันเนี่ย น้ำมันมะพร้าวเนี่ยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยยายใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นยายจะใช้น้ำมัน ส่วนหนึ่งหรือจะเป็นใช้น้ำมันพืชก็ได้ ถ้าใครไม่มีนะ เราไม่ต้อง ไปซีเรียสกับน้ำมันเพราะว่าน้ำมัน ส่วนมากเขาก็ใช้น้ำมันพืชอ่ะ ยายถ้ามีน้ำมันพืชก็ใช้น้ำมันพืช เอาที่มันไม่เป็นไข่นะยี่ห้อที่มันไม่เป็นไข่แช่ตู้เย็นแล้วมันไม่เป็นไข่อ่ะ แล้วผิวสวยด้วยนะผิวสวยไหมผิวขาว ถ้าก็มีจุดดำๆเหมือนที่ยายให้ดูอ่ะ ของยายเอมนี่มีอยู่แผลหนึ่ง เดี๋ยวลูกเดี๋ยวดูทางนี้หน่อยนะ ของยายเอมนะมีอยู่จุดหนึ่ง เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวยายจะมาเอามาอัปเดตให้ดูต่อไป นี่เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวยายจะอาบน้ำ ลองเอาไปทำกันใช้ดูนะได้ผลจริงๆ อันนี้ของยายไม่ใช่ขนร่วงเพราะว่ามันเจ็บป่วยมันขนร่วงเพราะว่ามันคลอดมันหลังคลอดได้3 เดือนแล้วขนมันก็จะร่วงแบบนี้แหละ ขนหมาจะร่วง แต่เห็นไหมยายทาน้ำมันเนี่ย ขนใหม่ขึ้นแน่นแน่นเลยแน่นแปลกเลยอะ แล้วก็ไม่มีปัญหากับอะไรนะ กินก็ได้อะไรก็ได้ประมาณนี้เลย เนี่ยยายทาทุกตัวเวลาก่อนอาบน้ำอ่ะก่อนอาบน้ำชั่วโมงนึงยายก็จะชโลมทุกตัวเลยป้องกันไว้ก่อนเพราะมันเป็นยาสมุนไพรมันไม่ แล้วก็ยายก็หาดูว่า มันขึ้นมาตรงไหนบ้างอะไรบ้างถ้ามันมีที่ยายสงสัยก็ใช้น้ำมันทาโคนขนเลย ยังไม่มีนะผิวสวยไหมผิวสวย ลองดูนะลองเอาไปใช้กันดู แล้วก็มันสามารถกินได้ด้วย ยายก็จะแช่ตู้เย็นได้เพราะยายใช้น้ำมันเพราะยายใช้ไอ้นี่มันไม่เป็นไข่น้ำมันที่มันไม่เป็นไข่ เราแช่ตู้เย็นแล้วไม่เป็นไข่เราไม่มียากันบูดไง สุนัขเราก็กินได้ เสร็จแล้วทำแค่นี้แหละ แล้วนวดหน่อยเพื่อกระตุ้นผิวประมาณนี้ ขนแน่นมากเนี่ยแน่นแน่นแน่น ขนขึ้นแน่นมาก ไม่มีแผลตรงไหนเห็นไหมใต้ผิวไม่มีเลย อย่าใช้ยาตัวเดียวตัวนี้นะตัวเดียวตัวนี้เลย ไม่มีขายตามท้องตลาดอ่ะเพราะยายทำใช้เอง ลองเอาไปใช้กันดูนะวันนี้มาบอกแล้วนะว่ามีอะไรมั่งอย่าลืมนะกระเทียม ขิงข่าขมิ้นน้ำมัน ต้มลงไปในน้ำมันจนน้ำสมุนไพรออกมาแล้วก็เก็บออกมาใช้เก็บออกมาแต่น้ำมันก็ได้เนี่ยยายเก็บออกมาแต่น้ำมันแล้วยายก็ยายใช้สำลีซับ แล้วยายก็ใส่กระปุกแบบเนี้ยแล้วยายก็ใช้เนี่ยขนมาเต็มอยู่เนี่ย หลักฐานใช้จริง ใช้ก่อนอาบน้ำทาก่อนอาบน้ำ1 ชั่วโมง จะไว้2-3 ชั่วโมงก็ได้ แต่ค่อยอาบน้ำเพราะว่ามันมันไง พื้นมันจะมัน ประมาณนี้เสร็จแล้วลูก ขอบคุณจ้านางแบบ